เอาครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาแกะกล่องอีกหนึ่งตัวแล้วกันนะ อันนี้เป็นค่ายถ้าเห็น XD เนี่ยผมเดาว่ามันน่าจะคือเสียงดังปะเสียงดงนั่นแหละอันนี้เป็นตัวอะไรวะ มันน่าจะเป็น Justice Clear Part มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่า ผมก็สั่งไปมั่วๆนะครับ จากพวก Shopee แล้วก็จะสภาพกล่องแย่มากนะฮะแต่ ยุคนี้มันจะประมาณนี้หมดแล้วล่ะ ไอ้กล่อง high grade โมจิมันจะสภาพแย่ๆนิดนึงนะฮะ โอ้ใช่จริงๆด้วยนะครับ อันนี้เป็น high grade ฐานแบบนี้มาอีกแล้ว <laughs> ฐานแบบที่ผมเกลียดนะครับไม่ต้องไปดูมัน ฐานส่วนมากมาอย่างนี้หมดเลยนะโมจินยุคนี้มันไม่ค่อยให้ฐาน Action Base แบบที่ผมชอบมาแล้วไอ้สีดำๆอ่ะโอ้โห ชิ้นส่วนหลุดออกมาด้วยโอ้หลายชิ้นด้วย เดี๋ยวต้องเก็บดีๆนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอย้ายกล่องไปไว้อันนู้นแล้วกันนะ มันจะได้ดูง่ายๆเผื่อมีอะไรหายมันจะได้ดูเรียบร้อยไปเลยทีเดียว ข้างในมีเดี๋ยวเรานับแผงไปเลยทีเดียวนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14โห14 แผงว่ะ เยอะว่ะ เห็นปะ14 แผงอะนะ เป็น high grade ที่แผงเยอะน่าดูเลยนะเนี่ย มันคือ Justice หรือ Infinity อ่ะมันคือ Infinity Justice นะครับ Infinity Justice แบบเดี๋ยวนะ ผมดูแป๊บหนึ่งว่ามันมีแผง PC ไหมปึ๊บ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 ไม่มีแผง PC โอเค มันคือ Infinity Justice เวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชันที่remaster มาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เวอร์ชันเก่าแบบตัวโมยุคเก่านะครับ ไอตัวนี้มันเคย เขาเรียก re version อ่ะ มันจะเป็นตัวนี้กับ Strike Freedom มั้งที่ re เหมือนกัน ที่จะไม่มีแผง PC นะครับ ซึ่งมันดีกว่าแบบเก่าเยอะเลยนะโอ้ พอมันเป็นตัวใสเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะทำออกมาได้ดีขนาดไหน แผงโครงในนะครับ แผงสีเทาเนี่ยมันก็จะ พยายามจะทำเป็นประกายมุกนะ แต่ว่ามันมีความเนี่ย marble แน่นอนแหละ ยังไงมันก็สู้บันไดไม่ได้นะครับ โมจีนก็คือโมจีนเห็นไหมมีแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะเป็นสีออกเทาๆเงินๆนะครับ แบบว่าไม่ได้เทาจ๋า มันจะมีความแบบออกประกายมุกนิดนึงเนี่ยเห็นปะ อ่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่มีชิ้น โอ้ มีหลุดไปชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้หลุด แผงนี้มันแผงสีชมพูป่ะ ผมเรียกว่าสีชมพูนะ มันไม่ใช่สีแดงนะครับโอ้ part ใสสวยเว้ย เฮ้ย part ใสสวยอะสวยมากเลย ใสแบบ อันนี้ค่ายอะไรอะเสียงดังเหรอ เสียงดังทำ part ใสอย่างนี้เลยเหรอโอ้มัน clean มากเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมถึงมันใสใกล้เคียงบันไดเลยนะแบบเนี้ย แต่ใช้คำว่าใกล้เคียงนะ จะบอกว่าสู้ได้เลยก็ไม่ได้ อ่ะดูนิ้วผมก็ได้เห็นไหมเห็นนิ้วผมไหมนี่เห็นปะเฮ้ยมันใสแล้วมันเนี่ยมันไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่ค่อยมีรอยขนมงขนแมวนะ ดีแล้วผมอยากรู้ว่าคุณภาพของไอ้ตัว เนี่ยที่มันให้มาเนี่ยจะแตกหักง่ายอีกไหม เอาตรงไหนมาบิดเล่นดีนี่แล้วกันเฮ้ย feeling นี้มันตอนตัดมันจะกรึบกรึบนะครับ <laughs> feeling แบบนี้รู้สึกได้ว่ามันน่าจะคุณภาพดีอยู่เดี๋ยวลองดูหักดูกันนะครับว่าเหนียวหรือเปราะ เอาเหนียวว่ะ เหนียวนะฮะนี่ขึ้นฝ้าเลยเห็นไหมเหนียวนะครับไม่เปราะนะครับเป็น part ใสที่คุณภาพโอเคนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้แล้วแต่คนชอบแหละถ้าใครอยากได้ใส clear แบบ clear จะจัดเลยยังไงมันก็ต้องเป็นเปราะนะครับยิ่งใสมันก็ยิ่งเปราะแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีความเหนียวซึ่งผมชอบแบบนี้มากกว่านะผมรู้สึกว่ามันแบบทนทานกว่าอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าอันนี้ก็ยังมีหลุดโอ้หลุดกระจายหมดเลย <laughs> หายไปอีก1 2ตอนนี้หายไปเท่าไหร่3ป่ะหลุดออกจากแผงตั้ง1 2 3นะครับตอนนี้1 2แล้วก็อันนั้นอีก1นะครับเป็น3อันนี้เป็น part สีชมพูเหมือนกันนะครับ part ลักษณะเดียวกันเลยหลุดละไว้เงี้ยไหนดูดิครบไหมโอ้หลุดกระจายเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมี3 1 2 3โอเคถูกต้องอันนี้เป็น part สีแดงนะครับเป็น clear ใสสีแดงอันนี้ก็น่าจะเหนียวเหมือนกันถ้าผม feeling จากที่จับแล้วเนี่ยน่าจะเหนียวหรือเปล่าลองดัดดูแล้วแหละอ่ะชัวร์นะครับเป็นพลาสติกเหนียวเหนียวนะครับเป็นขึ้นฝ้าเฮ้ยโอเคนะเนื้อพลาสติกนี่มัน มีความใสกึ่งด้านๆนิดนึงนะครับแต่สวยแต่สวยเห็นไหมเป็นหนึ่งในตัวที่สวยเลยนะ ว่าไม่ได้นะโมจินยุคนี้1 2 3ชิ้น4ชิ้นนะครับที่หลุดออกมามันคืออะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวจับโยนใส่กล่องไว้แล้วกันซองพลาสติกก็เดี๋ยวผมทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงในเหมือนกันแล้วก็สีชมพูแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูสีเหลือง ไม่ได้นับแผงเลยมันมีเท่าไหร่นะเมื่อกี้17ป่ะ1 2อันนี้4ละ3 4นะครับ4แผง อันนี้แผงที่5แล้วก็มันเหมือนจะต้องมีอะไรมาต่อมันอีกป่ะเนี่ยตรงนี้มันหายไปนะครับสีเหลืองเนี่ย ทำไมมันรู้สึกเหมือนจะเปราะไหมอ้าวไม่เปราะสีเหลืองก็ขึ้นฝ้านะครับอ่ะเหมือนกันนะครับคุณภาพพลาสติกเหมือนกันทุกแผงเลยแล้วกันนะไอแผงพลาสใสเนี่ยแต่ว่าสีเหลืองค่อนข้างสวยนะเวลามันขึ้นไฟอ่ะเนี่ยผมว่าผมชอบนะ สีเหลืองขึ้นไฟสวยนะ มันต้องมีอะไรมาอีกป่ะอันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นี่ไม่ต้องคาดหวังว่าคุณภาพมันจะดีหรอกนะมันก็แบบว่าแค่ระดับสติกเกอร์โง่ๆอันหนึ่ง อันนี้อยู่กับแผงนี้แน่นอนนะครับ7แผงบ่ถึงผมนับผิดเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะจำผิดนะอุ้ยเยอะว่ะทำไมเยอะอย่างเงี้ย5 6 7 8 9 10 2 13 14 14เหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14แผง14แผงรวมสติกเกอร์นะครับอันนี้แล้ว1 2 3 4นะครับอันนี้มี4ละ5นะฮะสีเขียวก็สวยนี่เห็นไหมสวยนะสวยสวยสวยเดี๋ยวตัวนี้ผมว่าตอกมาแล้วสวยแน่เลย โอ้หลุดไปใส่ไว้เช็คให้ชัวร์นะครับว่าในซองไม่มีอะไรอันนี้เป็น part ใสสีดำสี smoke แล้วกันนะผมใช้คำว่าสีดำก็ไม่ได้มันไม่ทึบนะครับมันเป็นสีแบบนั่นแหละ smoke smoke grey นิดนึงค่อนข้างสวยนะผมเชื่อว่าพลาสติกก็เหมือนกันเดี๋ยวลองหักให้ดูนะฮะอย่างนี้ดีกว่าง่ายดีเห็นไหมเหนียวนะครับมีความเหนียวเป็นพลาสติกที่มีความเหนียวผมชอบพลาสใสแบบนี้นะครับมากกว่าพลาสใสแบบเปราะๆนะครับมันดูไม่แข็งแรงพูดทุกคลิปนะครับช่วงนี้เนี่ยสวยนะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นชิ้นโครงในก็จะมีเนี่ยลาย marble อยู่ตลอดตามสไตล์โมจีนยุคนี้แหละอันนี้เหมือนกันกับไอ้เมื่อกี้เลยอันนี้ปืนมาเป็น part ใสว่ะแปลกไอ้ตัว Freedom อ่ะตัว Freedom ตัวใสอ่ะปืนมันจะเป็นสีเดียวกับสีโครงในนะก็คือสีทึบเป็นสี เทาๆนะครับแต่ว่าพอเป็น Justice แล้วมันเป็นสีใสอันนี้นี่พลาสติกอย่างนี้นี่คือเหนียวแน่นอนไม่ต้องเช็คอะไรเลยชัวร์สีขาวก็จะมีความขาวขุ่นไม่ได้ขาวทึบแต่ไม่ได้ขุ่นเท่าบาบาทอสบาบาทอสจะขุ่นกว่านี้อันนี้จะขุ่นแต่ว่ามันขุ่นใสอ่ะมันยังขุ่น เดี๋ยวผมหยิบบาบาทอสมาให้ดู อ่ะอันนี้คือบาบาทอสนะคุณเห็นปะอันนี้คือ Justice เนี่ยลองเทียบดูก็ได้เนี่ยเห็นปะบาบาทอสมันจะขุ่นทึบนะฮะอันนี้มันจะขุ่นใสมันจะไม่เหมือนกันนะพลาสติกมันจะแบบคนละแบบเลยดูใกล้ๆดูในรูปดูในกล้องมันเหมือนไม่ค่อยต่างแต่จริงๆมันต่างนะมันต่างจริงเชื่อผมเถอะ <laughs> มันต่างจริงแล้วมันมีความใสมากกว่าในดูชิ้นนี้ก็ได้เห็นไหมมองทะลุได้เลยเนี่ยชิ้นนี้มองทะลุได้เห็นข้างในนะสวยไปอีกหนึ่งตัวเมื่อกี้เหมือนเห็นมี part อะไรหลุดไปปะไม่มีเนาะหมดละกล่องโล่งแล้วครับ part หลุดออกจากแผงเยอะมากเลยนะโอ้ไม่ได้นับเลยอะแต่น่าจะครบแหละผมดูทรงแล้วก็เดี๋ยวนับแผงอีกทีไหมเดี๋ยวว่ากันนะครับ14แผงใช่ไหมเดี๋ยวมีบางชิ้นหลุดออกมานะครับเอามัน อ่ะเนี่ยจะหลุดมาจากตรงนี้นะครับนี่ชิ้นหลุดออกมาสวยอันนี้ก็สีเหมือนเดิมนะครับอีกหนึ่งแผงแผง D1 สีขาวเหมือนเดิมนะครับแต่ข้อเสียของไอ้แผงอย่างเงี้ยคือถ้าหากว่ามันทำมาแล้วมันอยู่ในความร้อนมากๆอุณหภูมิสูงๆเนี่ยถ้าหากว่ามันโดนกดทับอะไรเงี้ยมันจะงอง่ายนะครับไอ้คือข้อเสียหนึ่งของมันแล้วถ้ามันงอก็ต้องมาวุ่นวายดัดกันใน effect part นะอ๋อ effect part พวก beam saber อันนี้ไม่ค่อยถูกใจเลยงอด้วยอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันงอโฟกัสหน่อยมันงอแล้วดาบมันพาให้ดาบมันงอไปเลยนะตอนนี้เนี่ยดาบมันงออยู่นะแล้วก็มีฟองมี bubble นะครับข้างในเห็นไหมเนี่ยมีฟองอากาศนะครับก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่โดยรวมก็โอเคนะลองนับแผงดูว่า1 2 3 4 5อันนี้รวมปะวะไม่น่ารวมไอ้แผงฐานนี้ไม่น่ารวมนะครับ5แล้วอ่ะ6 7โอ้ยหลุด8 9 10 1 2 13 14 14แผงครบนะครับ เนี่ย14แผงครบ แต่จะมีหลุดออกมาอยู่ เยอะมากเลยนะ1ทีนี้ก็ต้องมานั่งเดากันอีกเป็นหนึ่งในข้อเสียเฮ้ยมันให้อันนี้มาด้วยวะเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ยฮะเพิ่งเห็นนะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะโอ้โหผมเดาว่ามันเอาไว้เล่นกับพวกเอฟเฟกต์พวกบูมแมลงหรือว่าอะไรเงี้ยที่มันจะต้องแบบว่าอาศัยความให้ตัวนะครับมันคือเส้นลวดแหละแต่ว่าผมบอกเลย โอ้โหมันรับน้ำหนักอะไรไม่ได้แน่นอนอ่ะคือแบบ <laughs> ดูดิมันคลายตัวทันทีอ่ะเนี่ย <laughs> มึงให้กูมาทำอะไรเนี่ยไม่ใช้ประโยชน์ไม่ได้เลย เอานะครับจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Infinite Justice นะครับมันชื่ออะไร Infinite Justice หรือว่า Infinity Justice สักชื่อหนึ่งนะครับนั่นแหละก็เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ผมจะเอามาแกะกล่องเพื่อให้ดูเนื้อพลาสติกก่อนนะครับถ้าหากว่าผมต่อเลยแล้วผมก็จะไม่ค่อยพูดถึงเนื้อพลาสติกนะผมก็ลืมไปว่าพอต่อเสร็จแล้วมันก็ลืมๆนะครับผมบางทีผมดองงานไว้เยอะพอต่อไปต่อมาแล้วมันก็ลืมไปว่าไอ้ตัวนี้จะพูดเรื่องอะไรบ้างนะครับจะเป็นยังไงเนื้อพลาสติกดีไหมสุดท้ายก็กลายเป็นการรีวิวจุดขยับจุดโม ข้อดีข้อเสียการต่อไปแต่ว่าลืมพูดถึงเนื้อพลาสติกมันไปนะครับอ่ะจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย